ผัวจะให้เงินเดือนเตี่ยกับแม่
นี่
คุณต้องร่วมเล่นเกมกับเราด้วยการยิงเป็ดค่ะ เตี่ยเมื่อกี้เอาปืนจ่อตรงนี้เลยค่ะ <laughs> ปืนจ้องแล้วจะเล็งตรงนั้นนะ
อันนี้หอยไม่ใช่เป็ด
<laughs> อ๋อเหรอ
อันนี้ปลาสลิดปลาสลิดโตเอ๊กเอ๊ก
อันนี้บางบ่อนะคะบ่อลึกไหมคะเตี่ย
ลึกมากเลยมิดหัว
<laughs> ปฏิบัติการของเราที่จะให้แม่ยิงวันนี้อ้าวกติกาเป็นยังไงอะคุณ
แต้มละ100
แต้มละ 100
แต้มละ100ยิงตัวเล็ก
ได้
ได้
จะได้
20
500
20ตัวกลางได้10ส่วนตัวใหญ่ได้5หลักเป็นหลักร้อยอ่ะแม่เริ่มค่ะยิงค่ะยิงโดนอีนี่หนูให้1,000ค่ะ
นี่
เดี๋ยวเป็ดกระเด็นแล้วค่ะเป็ดกระจุยแล้วหนึ่งแม่ได้5แต
ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่รู้ หาแต่ หาปลา
เอาไป้เลย 500
ม
โอเค
500แต่คืนนี้ได้5ทียิงโดนตากล้องหนูให้เลย
โอด
เอาเดี๋ยวขี้โกงวะเนี่ย
เอาดิครับ เดี๋ยวนะ
เล็งค่ะเล็งให้โดนตรงนั้นเลยค่ะ
อ้ายไม่ได้
โดนเป้าตากล้องให้1,000ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเล่นบ้างดิ
นี่
2,000เอาไปก่อน
อ้าว 2,000 เมื่อกี้5,000 ไปไหนนะ500อ่ะ
2,000 รับไปก่อน ต่อไปแม่จะได้เท่าไหร่
ยิงก่อนเดี๋ยว20มาก่อนนี่
โอ้เล่นแต่ตัวใหญ่เลยนะ 2,000 2,000 กระสุนวนด้วยนะขนาดฉันเก็บแอบไว้นะนางล้วงมาเองนะจ๊ะ
ไม่ใช่นี่เพิ่งจะยิงกี่ครั้งสาว นี่
โอ้เดี๋ยว
ลงมาสองตัว
สองตัว 2,500 2,500
จ่ายให้หน่อย
2,500
หนึ่งลูก
นัดสุดท้ายดูซิแม่จะได้ที่เท่าไหร่
ดูสิ
เดี๋ยวตั้งเลือกตัวก่อนเลือกตัวก่อนอะไรต่อ
เลือกตัวก่อน
หมดแล้วแค่เนี้ยไม่มีแล้วก็
20ไปไหนอ่ะ
ไม่มีแล้ว
อะไร
20ไปยิงออกไปหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ ก็แม่ยิงไปหมดแล้วไงคะ
อะไร วะ
ไม่ได้ไม่ได้อด
ออด
เหลืออีกใบหนึ่งเลย
แต้มรวมแต้ม
เดี๋ยววนกี่รอบ
แม่เลย ใช่นี่ไปแล้วนี่ลูกที่7
ลูกที่7เป็นไงเหมือนใครเหมือนอีแพม
ยิง 12นัดแล้วมั้งน่ะ
นี่ ครบแล้ว
นะเป็นไงเนี่ยพอได้ตังค์ปุ๊บครบทันที <laughs> เท่าไหร่คะ
1,000
10ได้ 1,000
ไม่ใช่ 10,000เหรอ
<laughs>
โอ
สรุปยอด้ค่ะแม่สรุปยอดเป็ดแม่ยิงเป็ด
นับไปนับเป็น 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 7,500 76 77 78 79 8,000
โอ้
มื้อนี้ถือว่าแม่ได้ไป 8,000 พานิเตียตะลิงค่ะ
8 ป้า
ว้ายนัดแรกก็พลาดเลยเหรอ
โอ้
อ๋อเขาลอง โอ้
สองตัวเปล่า
20โอ้ 2,000โอ้
2,000
อีก 20เป็น 2,000โอ้ได้อีก20เจ้ามือจ่ายไม่ทันแล้วอ่ะ
20อีก 2,000 เด็ดเป็น 2,000 อ่ะ 2,000
4และ6แล้ว
โอ้
โอ้ยต่อไปอีก1,000
เดี๋ยวแล้วจะเหลือตังค์จ่ายปะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 โอ้
โอ้โห อีก10 คะแนน
จะหมดแล้วนะคะตังอาคา 1 2 3 4 5 6 7 8 9
<laughs> เอามาแค่นี้เอง
เดี๋ยวขอหลับตายิงได้ไหมขอหลับตายิงได้ไหม
10 เดี๋ยว ป๋าคะ ป๋าคะตังหมดแล้ว อ้าวแล้วสุดท้าย
สุดท้ายท้ายสุด
โอ้โห
ไม่มีแล้วอ่ะ
มึงไม่มีจ่ายแล้วค่ะจนแล้วอ่ะ
ที่เหลือติดไว้ก่อน
เดี๋ยวแป๊บเดียวเอาไปแล้ว10,000
หัวมีถึงไหม
ไม่ถึงค่ะ
อย่าบอกเป็นเครดิตก็ได้ไม่เป็นไร
ต้องเป็นเครดิตยกยอดไปเดือนหน้านะคะเตี่ยไหวไหมคะ
ได้สบายมากโอ้นี่อันนี้ก็อยู่ได้ปีหนึ่งแล้ว
นะ โอ้อันนี้อยู่ได้ปีหนึ่ง 8,000 อยู่ได้ปีหนึ่งสรุปแม่ได้ไป 8,500 แล้วคุณจะสมทบทุนเพิ่มไหม
ไม่เพิ่มแล้วนี่เงินเดือนฉันให้แล้วพอแล้ว
ตายแล้วใจร้ายมากเลยอ่ะเตี่ยค่ะนี่ค่ะค้างไว้ก่อนนะคะอีก1,000 <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับปฏิบัติการการให้เงินเตี่ยกับแม่ขอยกยอดไปเดือนหน้านะคะเพราะตังค์หมดแล้วค่ะ
แล้วแม่ไปไหนอ่ะ
หนึ่ง
อ๋อได้ตังค์แล้วหนีค่ะ
สอง สาม